โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูในวิดีโอ
ทำไมนั้นน้องก็เปิดน้องก็เปิดกล้องโอ้กดอีกแล้วกดอีกแล้ว ปลาอะไรวะ โอ้ ปลาอะไรปลาเสียดลูกปลาเสียด
ได้ยินแล้วมันเสี้ยหลามาพี่
โอ้อนุกดอีกแล้ว เดี๋ยว ตั้งอันนี้ก่อน งัดไปเลยครับ ก็ไซส์เท่าๆกับเมื่อคืนนะครับ และพี่เก๋านะครับโอ้โอ้โอ้ พี่เก๋า พี่เก๋าหนึ่งกิโล หนึ่งสองสาม หนึ่งกิโลสี่ขีดครับพี่เก๋าหนึ่ง หนึ่งกิโลสี่ขีดครับพี่เก๋านะครับ เออ แล้วตัวอื่นก็ไซส์ก็ประมาณนี้แหละครับหนึ่งกิโล ครับทีนี้เราก็จะตกปลาสากบ้างนะครับ ปลาสากปลาเสียดบ้างนะครับ เพราะว่าอังเกยนี่ก็รู้สึกว่า เราก็จะขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ แต่ก็เอาด้วยครับถ้าขึ้นมาอีกก็เอาอีกครับ เดี๋ยวลองดูตกปลาสากมั่งนะครับ เพราะว่าความมันมันไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ สงสัยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วครับ แล้วก็จะตกปลาสากแล้วก็จะตกปลาสาก โยนแล้วครับตัวนี้ อ่า ก็มัน น้อยใจ เซ็งมาแล้วครับได้ตัวเท่านี้ เอาเอาเอาฝั่งนี้ก็กดอีกแล้วครับ นี่ ดีขึ้นหน่อยครับตัวนี้ แต่ก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับเป็นตะมะนะครับเอ้ยไม่ใช่ อังเกย ลูกลาครับลูกลา งัดไปเลยครับ ไม่ต้องมองนี่ครับตัวเท่านี้ หนึ่งแต้มนะครับ เอฟ โอ
ไฟฉาย้พ่อไปไหนวะ
สงสัยแบตจะไม่พอ ไม่ใช่ เมมจะไม่พอ เมมเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
เอาครับโจเอาอีกแล้วครับโจเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาไหมเที่ยวนี้มาไหม มาไหม มาไหมครับเที่ยวนี้มาไหม หมดแรงแล้วหมดยัง หมดยัง สวยนกเขามาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห
เหยื่ออยู่นิดเดียว
โอ้โห ครับท่าน
บอกแล้วกินคันไหนไม่กินกินคันนี้ตายดีมึง
ตัวเล็กจังวะปลาม้าครับ เนี่ย ไซส์ต้มยำ
เรายังไม่ได้สักตัว
แม่งแม่งกระโดดลงอ่างเหยื่อย
ถ่ายอีกแนวนึงพี่
คืออะไร
คือตัวอะไรครับ
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
พันช่างมันเอาขึ้นมาก่อน
โอ้ยไอ้นั่นงูทะเลวะ
อย่าเข้าใต้ท้องนะ ถ้าเข้าเอาคันจุ่มน้ำนะ
คันยาวๆสบายอยู่แล้วโอ้
เจอของใหญ่แล้วเว้ย
เจอของใหญ่ครับเจอของใหญ่
เฮ้ ย
เอาให้หายเซียนไปเลยครับ
ให้หายเสียดไปเลย
เซียนเหลือเกิน เป็นแผ่นมาเลยครับเซียนนะครับ
เอาขึ้นได้ป่ะ
ตัวอะไร
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
โบเปาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปที่
ช่วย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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้ระวังมือ ระวังมือระวังมือ โอ้โห ของใหญ่ครับ
อีกแล้วโอ้ยกิโลกิโล
โอ้โห
ร่วมสามกิโลได้ไหม้
โอ ยโดนของใหญ่แล้วแล้ว
เอ้ยหอบแดก
ครับตอนนี้เร ก็ กำลังวิ่งเรือนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับวันนี้ทะเลน่ารักนะครับ สมาชิกครับวันนี้มีเพิ่มเติมนะครับ นี่มีโจ้คนเดิมครับอ้าวพี่ดอม
สวัสดีครับ
พี่ดอมวรพานมาแล้ว ฝั่งนู้นนั่งทำมิวสิกอยู่ข้างหน้า ฮัลโหล โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ตอนนี้ปลาก็ได้เยอะแล้วนะครับปลาของพี่เดี๋ยวของผม เราก็วิ่งเรือกันเรื่อยๆ จะเข้าฝั่งก่อนไปส่งพี่เขาก่อนนะครับ อันนี้เราสโลว์นะครับเรากำลังจะแซงเฟอร์รี่นะครับโอ้ แซงนะครับแซงนะครับ เอ้ย โอ้ครับแซงแล้ว แซงเฟอร์รี่ครับตอนนี้วิ่งแซงเฟอร์รี่ครับโอ้ไม่ธรรมดา เรือใครไม่แน่ครับอย่ามาแข่งกับเราครับ เราวิ่งแข่งแซงเฟอร์รี่อ่ะเรือเราไม่ธรรมดา ครับสโลยังนะเลยครับกับเฟอร์รี่นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับเราแซงแล้วครับ สี่โลเองผมบอก โยกเยกบอกว่าผมมาอยู่ข้างบน นี่ครับ
ไม่เท่าไหร่พี่
นี่คือปลาเล็ก โอ้กับกระสอบประมาณกี่โลได้ครับ
สิบกว่าแล้วมั้งเนี่ย
สิบปลาอยู่แล้วปลาอยู่แล้วแหละ อ๋อ
สิบกว่าโลขอบคุณครับผม
ครับ เนี่ย เป็นไงตัวเล็ก ฮะเจ็บ จิ๊บจิ๊บนึกว่าเจ็บขี้อีกวัน <laughs> เยี่ยวไม่ออกครับเยี่ยวไม่ออกครับ
กว่าจะเยี่ยวได้
กว่าเยี่ยวออก
ทริปนี้ของขลังเหลือเกินเยี่ยวไม่ออก เออ
ไปโจ้ขอบคุณมาก
ครับไปเจอกันพี่ ค่อยไปเวียนหัวนะหัวพาน
นี่ครับหมึกก็ยังมีนะครับส่วนในนี้ก็ ยังมีปลาอีกเยอะครับ นู่นครับข้างล่างนู่นเต็มครับ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบนึงครับปลา อันนู้นก็แบ่งให้พี่เขาไปกินแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้ก็ถึงในคลองแล้วนะครับ ก็กำลังจัดเรือนะฮะ
เอ้ย ยังมีคนถูกเลยออกมานี่
<laughs> เสียงประทัดดังนะครับต้อนรับ นี่ครับก็คือผลงานรวมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นอังเกยจะส่วนมากนะครับ ไซส์ก็สองนิดๆนะครับสองโลอัพนิดๆนะครับ แล้วก็มี ปลาสากนะฮะแล้วก็ ปลารวมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ส่งให้ เพื่อนไปบ้างแล้วนะครับ ที่ไปส่งที่หัวสะพานวันนี้นะฮะ อันนี้ก็โอเคนะครับนี่ สองโลกว่าครับ โอเคนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับเรือ ที่จอดกันอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคานเรือนะฮะ ฟาบฟาบฟาบนะครับก็มีป่าชายเลนด้วยนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับสำหรับทริปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เก็บ ปลาเก็บของใส่กระสอบกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs>